Happy Pride Month of this month นะคะคุณ วันนี้เซนพาคุณไปเที่ยวประเทศอเมริกานะคะ San Francisco รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะคุณ ซึ่งรัฐนี้นะคะเป็นแหล่งความฝันอันยิ่งใหญ่ของกลุ่ม LGBT นะคะ ที่อยากจะมาเฉลิมฉลองนะคะ ในประเทศนี้ในเมืองนี้นะคะ และมีอีเวนต์ที่ชื่อว่าโซโนมานะคะเป็นอีเวนต์ที่มีปาร์ตี้กันนะคะของกลุ่ม LGBT นะคะคุณไม่ว่าจะเป็นเพศไหน ชายรักชายหญิงรักหญิงหญิงรักชายชายรักหญิงประเทศนี้นะคะ อเมริกานะคะ San Francisco นะคะคุณจะต้องไปเที่ยวนะคะและแน่นอนช่องเราเป็นช่องส่งออกมันง่ายนะคะ เราจะดูว่าสินค้าที่กลุ่มนี้นำเข้ามีเยอะมากมายคุณค่ะ อาหารเครื่องดื่มการกินแน่นอนและที่ขาดไม่ได้คือเสื้อผ้าเดรสสวยๆเซ็กซี่เซ็กซี่นะคุณไม่ว่าจะเป็นเดรสของชายเดรสของหญิง แล้วก็ underwear ต่างๆนานาแล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์ toy ต่างๆนะคะที่ใช้เอาไว้เล่นกันนั่นเองนะคะคุณความลับดีๆอย่างนี้นะคะหากคุณอยากรู้คุณสามารถแชร์เก็บไว้ได้เลยนะคะคุณเซมิไลฟ์ทุกวันนะคะ ในช่อง TikTok @AjintaiZen แล้วก็ Facebook ส่งออกมันง่าย แล้วเจอกันนะคะ5 ทุ่มสวัสดีเจ้า